สวัสดีครับทุกคนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้เราก็ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่า ทางทีมงานก็มีธุระปะปังนะครับผมเองก็มีงานเข้ามาตลอดนะฮะจริงๆในช่วงนี้ผมก็อัดคลิปไว้หลายคลิปเหมือนกันนะครับมีทั้งแบบไปสัมภาษณ์พี่ตุ้ยเอ็กซเรย์นะครับมี หาข้อมูลเรื่องของประวัติไพ่ทาโร่นะครับพอดีมี FC เขาสนใจนะครับแล้วก็มีการอัดคลิปคุยกับเชิญในเรื่องของนารีพิฆาตนะครับแต่ว่า มันไม่มีเวลาที่จะมาตัดต่อลงคลิปนะครับโดยเฉพาะเรื่องของนารีพิฆาตซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็น current issue นะฮะแต่เนื่องจากว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมดันพาดพิงถึงพระแล้วก็วัดบางวัดนะซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรก็เลยคิดว่าเอามา อัดใหม่นะฮะโดยเป็นลักษณะของการที่ผมมาพูดกับพวกคุณนะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปง่ายๆมาพูดว่า เรามองศาสนาพุทธกันยังไงนะครับโดยประเด็นก็คงจะเป็นเรื่องของนารีพิฆาตเป็นหลักนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยไอ้คำว่านารีพิฆาตเนี่ย มันมีอยู่ในบริบทของพระพุทธศาสนาของเราด้วยนะครับเป็นเรื่องของนางจินจมารวิภานะครับซึ่งมาปรักปรำพระพุทธเจ้านะครับว่าพระพุทธเจ้าทำให้ เธอตั้งครรภ์นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ก็เหมือนกับว่าจะถูกเปิดโปงครับว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกนะครับเธอก็โดนประชาทัณฑ์แล้วก็โดนธรณีสูบนะครับมันก็เลยเป็นคำพูดคำหนึ่งครับถึงนารีที่ทำให้ศาสนาสั่นคลอนนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย นารีพิฆาตเนี่ยพิฆาตจริงๆครับแล้วก็ทำให้พระสงฆ์หลายรูปเนี่ยถือว่าผิดวินัยร้ายแรงนะครับจนต้องลาสิกขานะครับแล้วก็เขาบอกว่าพระเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการปาราชิกไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถกลับมาบวชได้ใหม่ด้วยนะฮะก็ มันมี กรณีแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะแบบ จะพูดว่ายังไงดีอะ พระ คือส่วนรวมแห่งจิตใจ ความศรัทธาแต่ ถ้าเกิดว่าตัวท่าน ประพฤติแบบนี้ ท่าน ไม่สามารถเอาชนะ กิเลสได้อันนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วนะและในเมื่อท่านโกหกอ่ะ ท่านผิดศีลห้า ท่านไม่สามารถชนะใจตัวเองและออกมายอมรับผิดได้เนี่ย ความที่ท่านเป็นผู้นำ แห่งจิตศรัทธา มันก็สั่นคลอนไปหมด ตอนนี้เราก็เลยไม่รู้เลยครับว่า เราเข้าวัด แล้วพระที่อยู่ต่อหน้าของเราเนี่ย ท่าน จะบริสุทธิ์ในแบบที่เราศรัทธากันได้หรือเปล่าแล้วอันนี้ก็คิดว่า เป็นหลายหลายสิ่งนะฮะหลายหลายคนคงจะกำลังกังวลในสิ่งเหล่านี้อยู่นะฮะแต่จริงๆเนี่ย พระในประเทศไทยมีเยอะมากนะครับแล้วพระดีๆก็มีอีกจำนวนเยอะทีเดียวเพียงแต่ว่าพระบางรูปที่ไม่สามารถเอาชนะต่อกิเลสได้นะฮะ มันทำให้เรา ต้องหยุดศรัทธาต่อศาสนาพุทธขนาดนั้นเลยหรอ เราจะต้องเลิกปฏิบัติดีอย่างนั้นเลยหรออันนี้มันก็อาจจะ ค่อนข้างหนักเกินไปนะฮะบางทีการที่พระหลายรูปเนี่ยอยู่ในสมณศักดิ์ที่สูง มันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ง่ายที่สิ่งยั่วยุต่างๆเนี่ยจะเข้ามา ทำร้ายนะครับแล้วก็ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับท่านได้มากกว่าพระรูปอื่นๆนะครับ มีคนบอกว่าการไปวัดเนี่ย มันคือการวัดใจตัวเองฮะ ว่าเราจะสามารถ อยู่บนศีลห้าได้ไหมไม่พูดปดไม่เล่นการพนันไม่ประพฤติผิดในกามไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ไหมอันนี้มันคือสิ่งที่วัดใจของเราเองฮะ แล้วจริงๆเนี่ย พระคือผู้ที่ ปล่อยวางกับทุกอย่างแล้วปลงผมแล้วปฏิบัติแล้วใช่ไหมครับแต่การที่วัดในกรุงเทพเนี่ยอยู่ได้ก็ต้องมีปัจจัยไม่มีปัจจัยจะเอามาสร้างวัดจะเอามาบูรณะวัดจะเอามาเป็นค่าอาหารอะไรยังไงได้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าพระที่อยู่ในเมือง ที่อยู่ในตำแหน่ง มีความจำเป็น ที่จะต้องมีส่วนช่วยในการหาปัจจัยเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา แต่ก็นั่นอีกล่ะครับ เมื่อลาภยศสรรเสริญสักการะเข้ามา มันก็เลยทำให้กิเลสอาจจะตามเข้ามาได้ ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาขรัวโตมากๆนะครับและผมก็รู้ว่าท่านพยายามที่จะหลีกหนีจากการได้ยศศักดิ์ค่อนข้างเยอะ ท่านไม่ได้อยากเป็นสมเด็จท่านอยากจะเป็นพระของท่านเพราะท่านไม่อยากจะติดกับ ลาภยศสักการะแต่พอรัชกาลที่4ขึ้นมา ท่านก็จำต้องเป็นสมเด็จครับซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ท่านมีความสุขเพราะเป็นการเอาลาภยศมาผูกกับพระ แต่สำหรับในปัจจุบันนะฮะเรามีตำแหน่งของพระเยอะมากมีการถือพัดยศ เชื่อไหมครับ พระก็คือพระครับแต่เราไปยึดติดกับตำแหน่งมากๆครับเวลาผมไปที่วัดบางวัดเนี่ยเพื่อนผมก็บอกว่า ห้ามเรียกอย่างนี้นะต้องเรียกท่านเจ้าคุณ ต้องเรียกสมเด็จต้องเรียกนู่นต้องเรียกนี่ แต่สำหรับผม ที่ผมเห็นข้างหน้า ผมแค่มองว่าพระรูปนั้นเป็นพระที่ปฏิบัติดีเป็นพระที่ปฏิบัติชอบ บางทีการเรียกท่านด้วยคำว่าหลวงพี่ หลวงพ่อ หลวงปู่ อาจจะเป็นความหมายที่ท่านฟังแล้วสบายใจ มากกว่าที่จะต้องไปติดว่า เรียกท่านว่าสมเด็จ ท่านเจ้าคุณ ก็เป็นไปได้นะครับเรากำลังให้ความสำคัญ กับอะไรที่มันเป็นเปลือกมากกว่าแก่นแท้ของพระพุทธศาสนากันหรือเปล่า เดี๋ยวตรงนี้ผมจะกลับมาที่เรื่องของกามคุณนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ได้พูดถึงเรื่องของกามคุณเอาไว้นะครับโดยบอกว่ามันคือความสุขชั่วคราวนะครับและมีทุกข์มหาศาล กามคุณ มี5รูปคือรูปเสียงกลิ่น รส สัมผัส ที่ทำให้เราเกิดความสุขแล้วก็เพลิดเพลินใจนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวนะครับแล้วมันมีโทษอย่างมากมายทั้งในชีวิตของเราในปัจจุบันและก็ในอนาคตนะครับ สำหรับโลกในปัจจุบันเนี่ยการที่เราหลงไปกับกามคุณนะฮะมันจะทำให้เกิดความเหน็ดเหนื่อยนะฮะรวมไปถึงความผิดหวังถ้าเกิดไม่ได้มันมาเกิดความกังวลเกิดความขัดแย้งรวมไปถึงอาชญากรรมและนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้คุยได้ตรัสกับพระสงฆ์ว่าพวกคุณจะต้องเลิกในสิ่งเหล่านี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าพระสงฆ์ยังยุ่งกับเรื่องพวกนี้แน่นอนครับว่าเมื่อมรณะไปก็จะต้องตกนรกนะครับแล้วก็จะมีผลกรรมไปถึงชาติหน้าด้วย ซึ่งเราคงไม่ต้องพูดถึงชาติหน้ากันนะฮะเราพูดถึงแค่ชาตินี้ฮะเราเห็นพระหลายรูปนะครับที่ไม่สามารถ ต่อสู้กับกิเลสและหลงกับสิ่งเหล่านี้ครับและตอนนี้พวกท่านก็กำลังรับผลของท่าน หลายรูป ไม่กล้าสึกครับเพราะว่าท่านบวชมาทั้งชีวิตท่านอยู่กับผ้าเหลืองการอยู่กับผ้าเหลืองเนี่ยมันเป็นชีวิตอีกชีวิตหนึ่งเลยนะครับมันเป็นโลกของพระที่ มีคน มาตักบาตรมีคนมาฟังธรรมมีคนมาถวายปัจจัย ชีวิตของท่านเป็นแบบนั้นฮะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งท่านต้องสึกออกมาแล้วท่านจะทำยังไง ใครจะหาเงินให้ท่านใครจะหาอาหารให้ท่าน ท่านจะไปอยู่ที่ไหน และ ด้วยความกลัวเหล่านี้ครับมันก็เลยทำให้พระหลายรูปที่ปาราชิกไม่กล้าสึกครับ แต่ท่านไม่ได้ละอายและท่านก็ไม่ได้เกรงกลัวต่อบาป ข้อคิดของเรื่องกามคุณนะครับก็คือกามมีเสน่ห์แต่แฝงอันตรายแม้กามจะให้สุขแต่เป็นสุขลวงไม่ยั่งยืน การดิ้นรนเพื่อกามทำให้เกิดทุกข์ทั้งกายใจต้องลำบากเพื่อแสวงหาและปกป้องสิ่งเหล่านี้ การเป็นต้นเหตุแห่งความขัดแย้งก่อให้เกิดศัตรูความแค้นการลบลาฆ่ากัน การนำไปสู่อาชญากรรมและบาป พอใจในกามนำไปสู่การทำบาปและรับผลกรรมรุนแรง ทางออกคือการรู้เท่าทันกามเพื่อไม่ตกเป็นทาสของความอยากต้องฝึกสติปัญญาและการยับยั้งชั่งใจ ใช่ครับมันอยู่ตรงนี้ครับ ว่า ไม่ว่าจะเป็น คนปกติหรือเป็นพระ ทุกคนต้องมีสติ ต้องมีปัญญา ต้องมีการยับยั้งชั่งใจครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุด แม้แต่แค่ เสี้ยวนาที ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปครับและมันเปลี่ยนไปได้ตลอดเลยนะฮะ จริงๆเนี่ยพูดถึงบทเรียนของผู้พ่ายแพ้เพราะสตรีเนี่ยใน ศาสนาพุทธเนี่ยมีเยอะมากนะฮะหลายรูปไม่ว่าจะเป็นพระยันตะ พระกาโตะแล้วก็กรณีของสีกากอฟเนี่ย มันเป็นตัวอย่างที่แบบเห็นได้ชัดมากๆนะครับพระยันตะมี คนนับถือค่อนข้างเยอะครับแต่สุดท้ายเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ได้ทำลายศรัทธานะครับรวมไปถึงตัวท่านเองเนี่ยก็ยังใส่ชุดนะครับแล้วก็ยังปฏิบัติอยู่แล้วก็ยังมีคนนับถือท่านในช่วงสุดท้ายด้วยนะ ก็ไม่เข้าใจว่าศรัทธาของศาสนาพุทธจะอยู่ในรูปแบบไหนนะครับกับพระบางรูปที่ มีข่าวแบบนี้นะครับ มีพระอยู่รูปหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือพระมิตซูโอะ เควสโกนะครับท่านเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้เดินทางมาประเทศไทยนะครับบวชเป็นเณรอยู่3 พรรษา3 เดือนนะฮะก่อนที่ท่านจะบวชเป็นพระนะครับแล้วก็เป็นพระนักปฏิบัติที่ ดีมากๆนะครับมีการสร้างวัดนานาชาตินะครับถ้าจำไม่ผิดอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ ทำให้ ชาวต่างชาตินะครับชาวไทยได้เข้าถึงศาสนา มีการ เข้าถึงหลักธรรมมากขึ้นนะครับแต่ในที่สุดท่านเองก็พลาดให้กับสตรีครับ ท่านได้ลาสิกขาบทอย่างกระทันหันในปี 2557 นะครับ แล้วก็แต่งงานกับสตรีท่านนั้น ถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่า ท่านเป็นผู้พ่ายแพ้นะครับ แน่นอนครับว่ากิเลสมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านที่แบบเป็นพระที่ได้รับความนิยม เขียนหนังสือธรรมะเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางสายกลาง ปล่อยธรรมะจากป่าไม่มีอะไรนะ แต่ว่า สุดท้ายมันก็เกิดขึ้น แต่ในมุมหนึ่งท่านก็ถือว่าเป็นผู้ที่ชนะ เพราะท่านได้ละอายต่อบาป เมื่อท่านรู้ตัวว่าท่านปาราชิก ท่านก็ทำการลาสิกขาบท ในเรื่องของทางสายธรรม ท่านอาจจะได้ปฏิบัติมาเยอะแล้ว และถึงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายที่ท่านจะได้มีความสุขในแบบของปุถุชนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพระที่สามารถวัดใจตัวเอง เอาชนะ กับกิเลสได้ จน สู่การมรณภาพ อันนั้นก็เป็นบุญใหญ่ของท่าน พระบางรูปอาจจะไม่ไปถึงฝั่งฝัน อย่าง กรณีของพระมิตซูโอะ แต่ท่านสามารถเอาชนะใจ ตัวเองและลาสิกขาบทได้ ท่านก็ยังคงไว้ซึ่งความศรัทธาให้กับชาวพุทธของเรา แต่พระหลายรูปที่ทำอะไรผิดบาปนะครับ แต่ท่าน ไม่ลาสิกขา ท่านไม่ทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง ท่านก็จะยังโดนปรามาส ถึงแม้วันนี้ คนจะไม่รู้ แต่ใจท่านรู้ และในเรื่องของบาปกรรม ก็อาจจะมีผลกับท่าน ดังนั้นถ้ามีโอกาสที่จะส่งคำพูดถึงท่านได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้ว ท่านก็ควรจะทำให้ถูกต้อง เพราะการที่ท่าน เสพเมถุน ท่านมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องปาราชิก และพระพุทธเจ้าก็บอกว่าท่านไม่สามารถกลับมาบวชได้นะครับ ตรงนี้ ก็แน่นอนครับว่า มันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เหตุผลว่าทำไมถึงมีเรื่องของนารีพิฆาต ในสมัยนี้เยอะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเรื่องของปัจจัยครับ ผมเชื่อว่าในกรณีของสีกากอล์ฟไม่ใช่กรณีแรกครับ มีกรณีก่อนหน้านี้อีกมากมายครับ ที่แฝงอยู่ในศาสนาของเรา เพราะพวกนางก็ต้องการปัจจัยจากพระ ในเมื่อพระเป็นที่พึ่ง ในพระมีปัจจัย ก็เป็นโอกาสที่ให้พวกนางเข้ามาได้เยอะ วันนี้เราเข้าวัด เราเจอการโหมกระหน่ำให้เราทำบุญครับ ซึ่งมันมีทั้งสองมุม ทั้งด้านดี และด้านที่เป็นปัญหานะฮะ ด้านดีก็คือการที่ เขาชักชวนให้เราทำบุญเนี่ย มันเป็น สิ่งจำเป็นและสำคัญต่อการดำรงอยู่และพัฒนาพระพุทธศาสนาครับ มันช่วยทำให้การศึกษาพระปริยัติธรรมเกิดขึ้นต่อไปด้วยนะฮะ มันคือการเกื้อกูลสังคม แต่ในขณะเดียวกันการที่เราโหมทำบุญกันอย่างหนักๆ บางทีเราเข้าไปในวัด แล้วก็มีคนมาชักชวนเราว่าเราทำบุญนะ เราทำบุญ100แล้วเราก็จะได้เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน เราจะถูกหวย เราจะได้นู่นได้นี่ได้นั่น มันอาจจะไม่ใช่แก่นแท้ของพระพุทธศาสนาครับ มันทำให้เราเน้นถึงวัตถุนิยม มันคือการใช้คำพูดเกินจริง มันคือภาระทางการเงิน เคยมีบางคนนะครับที่เป็นเซียนพระนะฮะ แล้วก็เอาเงินไปทำนุบำรุง ศาสนาเนี่ยสูงถึง 3,000 ล้านบาทนะฮะ แต่สุดท้ายพอโดนจับเข้าคุกออกมาไม่มีวัดไหนให้ความสำคัญกับเขาเลยฮะ มันก็เลยมีหลายคนเนี่ยที่แบบว่า โดนการเกลี้ยกล่อมให้ทำบุญจนมากเกินไปฮะจนมันกลายเป็นภาระของพวกเขาก็มีนะฮะ และสิ่งที่มันปวดใจมากที่สุดก็คือเงินที่ได้ไปเนี่ยมีการนำไปใช้อย่างไม่โปร่งใส บางทีวัดอาจจะไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น บางทีพระก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น แต่คนที่เข้าถึงเงินเหล่านี้ต่างหาก ที่ทำให้เกิดความไม่โปร่งใส และเป็นการนำเงินไปใช้อย่างไม่ถูกต้องนะฮะ ตรงนี้มันก็อาจจะอยากจะพูดถึงเรื่องของกรณีเงินทอนวัด ซึ่งเป็นกรณีก่อนหน้านี้นะครับ ที่ เจ้าหน้าที่รัฐผู้มี อำนาจเนี่ยครับ สมรู้ร่วมคิดกับพระภิกษุบางรูปนะครับ เรียกเงินคืนจากงบประมาณที่รัฐจัดสรรให้วัด เพื่อการบูรณะหรือดำเนินกิจกรรมนะครับ ซึ่งตรงนี้ มันมีได้สองแนวทางนะ คือแนวทางหนึ่งก็คือว่าพระท่านก็อยู่ของท่านดีๆ ท่านก็ปฏิบัติ ท่านละทางโลกของท่านดีๆ แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นแหละ เป็นคนเอาเรื่องของปัจจัยไปให้ท่าน และบอกว่าถ้าไม่คืนฉัน เธอก็จะไม่ได้เงินทอนนะฮะ ก็เลยทำให้พระบางรูปเนี่ยต้องเข้ามาอยู่ในวงเวียนตรงนี้ด้วย หรือในบางกรณีพระเอง ที่ยังไม่เข้าใจ ยังปฏิบัติไม่ถึง ก็มีส่วนร่วมอย่างตั้งใจนะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เป็นความท้าทายของศาสนาพุทธของเรามากๆนะฮะ และในเรื่องนี้มันก็ส่งผลไม่ใช่แค่กับในเมืองไทยนะฮะตอนนี้ข่าวเรื่องนี้มันได้ตีแผ่ไปทั่วโลกครับโดยเฉพาะในประเทศจีนผมเพิ่งมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนคนจีนครับเขาบอกว่าในโต่วยินใน แพลตฟอร์มออนไลน์ของจีนเนี่ยก็มีอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาพูดถึงกรณีของสีกากอล์ฟค่อนข้างเยอะครับ แน่นอนมันส่งผลต่อการท่องเที่ยวของเราที่มันแย่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ นักท่องเที่ยวจีนก็หันไปเที่ยวมาเลเซียเที่ยวเวียดนามที่มีค่าครองชีพถูกกว่าที่มีข่าวน้อยกว่าในประเทศของเรา แต่อย่างหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนยังอยากจะมาเมืองไทยก็คือการมากราบพระในบ้านของเราการมาเช่าวัตถุมงคลซึ่งแต่ละปีเนี่ย คุณเชื่อไหมครับว่ารายได้ของธุรกิจสายมูในบ้านเราเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวแต่จากเรื่องนี้มันจะทำลายการท่องเที่ยวมันจะทำลายวิกฤตศรัทธาของคนจีนมันจะทำลายในเรื่องของธุรกิจสายมูที่เราส่งไปเมืองจีนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ส่งผลกระทบค่อนข้างมากนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยนะครับก็กลับมาที่ตรงนี้ครับว่าเราเข้าใจแก่นแท้ของธรรมและศรัทธาอย่างแท้จริงหรือไม่ วันนี้เรานับถือศาสนาพุทธเพราะอะไรครับ มันไม่ใช่เพราะ ตัวพระตัวบุคคล หรือองค์กรนะครับแต่ที่เรานับถือศาสนาพุทธเพราะเราศรัทธาในพระธรรมคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้าที่เราเชื่อว่า เป็นสัจธรรม เป็นหนทางที่นำสู่การดับทุกข์ การพัฒนาจิตใจของเราจริงๆวันนี้ เราเข้าใจหลักธรรมของศาสนามากน้อยแค่ไหนครับ แล้ววันนี้ เราเข้าวัดเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราต้องการผูกลูกนิมิตเราต้องการจะไปเสี่ยงซิมซีเราต้องการไปขอพรเราต้องการทำให้เราแก้กรรมอย่างนั้นหรอ จริงๆการเข้าวัดก็เพื่อฝึกฝนจิตใจ วัดใจของเราเองการทำจิตใจของเราให้สงบ ศึกษาพระธรรมให้เกิดปัญญา เราเข้าวัดเพราะเราต้องการสร้างบุญกุศล เราต้องการให้ทานเราต้องการถือศีล เราต้องการภาวนา แล้ววันนี้ เรายังเข้าวัดเพราะอะไร ใช่ครับ เรายังต้องเข้าวัด ถึงแม้ว่าจะมีพระบางรูป จะมีนารีพิฆาตบางคน ที่ทำให้ภาพของศาสนาพุทธของเราอาจจะดูสั่นคลอน แต่เรายังต้องเข้าวัด เพราะวัดคือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา เราควรจะเข้าไปวัด เพื่อช่วยกันรักษาแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ เพื่อแสวงหาความสงบภายใน และเพื่อดำรงรักษาคำสอนอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าให้กับตัวเราและลูกหลานของเราต่อไป สิ่งสำคัญนะครับ ไม่ว่าเรื่องราวของสีกากอล์ฟ เรื่องของพระที่ปฏิบัติผิดพระธรรมวินัย เรื่องของเงินทอนวัด เรื่องของอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น เราต้องแยกแยะครับ ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิด เขาผิดเขาก็รับผิดไป แต่เรายังเข้าวัด เพราะเรายังมองเห็นมุมมองที่ถูกของวัด เราต้องดูว่าพระธรรมวินัยที่บริสุทธิ์อยู่ตรงไหน กับพฤติกรรมของบุคคลที่อาจจะผิดพลาด ที่อาจจะทำให้เราเสื่อมศรัทธามันคืออะไร วันนี้ เราเข้าวัด เพราะเราต้องการศรัทธาที่แท้จริง เราต้องการที่จะตั้งอยู่บนปัญญาและหลักธรรม ไม่ใช่แค่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เรื่องร้ายๆของศาสนา มันเกิดขึ้น เพราะมันถึงเวลาที่มันต้องเกิด มันมาเพราะต้องการให้เราได้สติ ถ้าคุณเคยฟังคลิปที่น้องโฟกได้สื่อกับครัวโต เราถามว่า ทำยังไงถึงจะรวย ครัวโตไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องไหว้พระ คุณจะต้องทำบุญ แต่สิ่งที่ครัวโตบอกก็คือคุณจะต้องทำงาน และวันนี้ถ้าคุณอยากจะได้บุญ คุณก็จะต้องปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำทาน ถือศีล หรือภาวนาด้วยใจบริสุทธิ์ อย่าให้ เรื่องราวเล็กๆ มาทำให้เป็นมารในการปฏิบัติในการทำดีของพวกคุณ เรามาช่วยกันทำให้ศาสนาของเรา กลับมาน่าศรัทธากันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ